แบบโอ้โหตอนนั้นกว่าจะออกจากบ้านไม่จบไม่สิ้นเนี่ยก็แต่งไปเรื่อยๆใช้ชีวิตสโลไลฟ์ค่ะสโลไลฟ์ is is สโลไลฟ์ is ความสุขสังมิน What are you doing What are you doing ไม่ตีหลังไม่ตีหลังพูดนั่นเรื่องหมดทุกโอ้พุ่งถยเบียวโอ้ลิเวนชุดีฬาลิโอ้ยูซังมินยูอ๋อโอ้

่านขอบคุณค่ะตรงกูใช้เนี่ครับชีพีตึงชีพีตึงว้ากไเริ่มปวดกูเริ่มปวดกูเริ่มปวดไม่พูดแล้วกูไม่พูดแก่เลกู m i n t e left 1 m i n t e 1 m i e left What the hell นึ่งนึ่งนึ่งนาทีสุดท้ายนะทุกคนหน่าทีสุดท้ายนะทุกคนทุกคนทุกคน Let's go let's go ท e กคน o ุกคนค

멤버 50레벨 멤버 50레벨 기프트. 오. w h i s 멤버 50. 멤버 50레벨 언니. r e a l 50 멤버 멤버 50대면 쏠수 있어요 이거는. 레벨 <laughs> 50만 멤버 레벨. 우 Wow. 신야 컴백. Wow. What's that? New o 한여야말 나보고 안 고마워요. 고분자 아침 남자 감사합니다. 1지1 고분자. 진짜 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 And, and para was asking about our volunteer thing too oh yeah yeah that yeah she we, wants we to know we will yeah, yeah so so I will tell her okay great great thank yeah yeah all yeah, all. yeah thank you so much Yon sister yeah it's okay oh, we but, lose. Yeah, first queen. yeah we lose Final <laughs> match. Finally, win! Revenge! Final this is Onyu team power. This match you loser, we yes, lose. This new... match winner, we oh, win. Right. Okay. okay! I believe on you! I believe on you power! Okay, okay. final oh, match. Luda! Luda, what? Let's see this. What do you want? What do you want Onyu? <laughs> oh. uh, no, no. I don't need everything. Onyu, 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 What is it? จินสารามจินสารามเฟร้เฟร้化妆ชุดทายโอโอ้โอ้โอ้โ้โโอโหพี่จีพี่จีวันชวนเล่นใครใครแพ้โดนแล้วเรากำลังอยู่ในช่วงชิวๆไงเรากำลังจะแต่งหน้าออกจากบ้านนี่ถ้าถ้าเป็นคนไม่รู้จักกฎหมายนี่จะไม่รับเลยนะเนี่ยค่ะล้วก็พูดเลยเดี๋ยวชิง 베이비 제일 아, 진짜 진, 진사람 뭐지? 프레, 프레, 가서, 얼굴, 다시, 다시, 찍고 음. 다시, 화장하고. 라눈나 l 요 얼리 l 크란 n 크란 o n l 지금 수 제일 수 제일 낮아서 제일 약간 only, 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 오 n l 님 only, only, o n l อ่าทุกคนแลกวกทุกคนอ่กค่ะอืมแล้วกนใช่ใช่ช่ใช่ใช่ใม่ใช่เช่ใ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 ก่ใช่ใชนใชัน่ใช่นช่ใช่ใชรใช่ใช่ใช่ใค่ใช่ใช่ใชจใชัใช่ใช่คช่ใช่ใช่กค่ใช่คช่ใช่ใท่ใช่ใช่ใช่

พี่เอ็กซ์แนก์แพแบบบางครั้งก็แบบหลาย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 จะสงสมหลายบางครั้งก็มาไลฟ์เพรคนเทียวไลายบางครั้งก็แบบไลายทีเอแต่ละรอบอาจจะไม่เหมือนกันทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสิบแปดนาทีสิบแปด Last second big n i t ราวังลราวังทุกคน Let's go Let's go Let's go เอาไปด้วยเอด้วยเอาไปด้วย ขคุณค่าวลยโอ้ยคอก่ากคนทุกทุกคนทุกคนเราทำได้เราทำได้เราทำได้เจดูลกชิแก่จโลดโลกมาอ่งที่จายเราทำได้ค่ะเราทำได้ค่ะทุกคนเราทำได้ค่ะทุกคนสี่สิบวิสุดท้ายสี่สิบวิ I think there last second big s n i p e yes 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 จริงริาวังราวังราวังรวัง อย่ากบู๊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 กวัวเล็กบู๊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 กอย่ามาเร็วๆฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบวัวเล็กบู๊กบู๊กวัวเล็กบู๊กเด็กบู๊กเด็กบู๊กวัวเล็กบู๊กว้าวบายบายวันเย็บปะเย็บปะขอบคุณค่ะวัตถะยี่ปะขอบคุณค่ะอันยองอันยองค่ะผมวัตถะ oh my god oh my god Bao bì sâu chắc, cuộc bì có mẹ cọp, bì chắc có mẹ Oh, my god! Bao oh, bì amazing, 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 wow. amazing, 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 MVP. amazing, amazing, มาแบบวินาทีที่ค่อนข้างจจแบบใจแจ้งแรงนะคะขอบคุณคุณเยียบบ้าณเยียบบ้าขอบคุณ่อคุณน่้ามาทุกคนท่ขอบคุณค่ะอคุณคุณบยขบคุณคาไฟพนิพรขอบคุณค่ะ n a m a ของ